สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับสวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นนะครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันกับสวนสาธิดาการ์เด้นนะคะ สวนเราตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
บ้านเหล่าตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ
มหาสารคามเด้อค่ะ วันนี้ไม่ได้พาชมบอนสีนะคะ จะพาไปชม
ทุเรียนนะครับ
ทุเรียนค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไว้นะคะใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะพามาชมทุเรียนที่ปลูกไว้นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีปลูกไว้4ต้นนะคะ ด้านนี้เลย ก็เดี๋ยวพามาชมต้นแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะปลูกเป็นแบบเสริมรากนะคะ
เสริมรากนะครับ
เดี๋ยวพาเขาไปชมใกล้ๆ
ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นแบบเสริมรากนะครับ
ทุเรียนนะคะก็จะปลูกแบบว่า ไม่ได้กบมิดนะคะเนี่ยนะคะ
ใช่ครับไม่ได้กบมิดนะครับ เราก็กบแค่ตรงให้เสมอกันกับ
ก็คือฉีกถุงออกนะคะ ด้านนี้ฉีกถุงออก
ใช่ครับ
แล้วไม่ต้องเอา ทุเรียนนะคะ ลงกบดินจนมิดนะคะ ก็คือ
ครับผม
ปล่อยด้านบนไว้ให้โล่งๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วข้างล่างเราก็ดู ส่วนของรากขดนะครับ ต้องตัดส่วนตรงที่ขดออกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับ
อันนี้ไม่รู้จะรอดหรือจะตายนะคะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่ลองปลูกด้วยตนเองนะคะ
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็มีซื้อมาแล้วก็ ให้พ่อแม่ปลูกไว้บ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่รอดนะคะ
ครับ
พอได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยอยากลองปลูกดูนะคะ ต้นพันธุ์ก็จะเป็นแบบเสริมราก2รากนะคะ คือรากเดิมมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เสริมอีก1รากก็จะเป็นเสริม 2รากนะคะ
สองราก
ก็จะปลูกแบบเป็นโคกนะคะ
ใช่ครับทำเป็นแบบโคกนะครับสแลนเราก็จะใช้เป็น 50% นะครับ หัวฉีดก็จะหัวฉีดน้ำนะครับ ผมก็จะให้เป็น2หัวนะครับ แต่ว่าฉีดแบบมาทิศทางเดียวก็คือฉีดเข้าหาลำต้นนะครับ เราก็จะให้น้ำเฉพาะช่วงเช้านะครับ ก็1เดือนแรกเราก็จะให้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ แล้วก็เดือนที่2เราค่อย สลับวันเว้นวันนะครับ 20 วัน เราก็จะใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมี ทุก 20 วันนะครับ
ก็คุณผู้ชมสามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ แนะนำติชมการปลูกของเราได้นะคะ เพราะว่า
ครับผม
เทคนิคของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วในการปลูกนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็ไป ชมแปลงศึกษาวิธีการปลูกมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ครับ
ต้นพันธุ์ก็เอามาจากจังหวัดปราจีนบุรีสวนพลอยสุวรรณพันไม้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะเคยดูเนาะคลิปของสวนพลอยสุวรรณพันไม้ที่พีทเองก็เคยไปถ่ายลงช่องนะคะ ที่นั่นก็จะมีเป็นแปลงที่ปลูกไว้แปลงสาธิตการปลูก
ใช่ครับ
แล้วก็มีต้นพันธุ์ขายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้4ต้นนะคะ
ใช่ครับ4 ต้น
ต้นนี้
ต้นนี้ปลูกวันที่ 13 เดือน 2 ปี 2566 นะครับ ก็ไม่กี่วันนะครับวันนี้วันที่ 17 นะครับ
ดูสวยมากเลยต้นนี้
ที่เราถ่ายนะครับ
สดชื่นมาก
ใช่ครับ
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ขนาดว่าต้นสวยๆปลูกมา 2-3 ปีเขายังตายได้นะคะ เราก็ไม่มั่นใจนะคะว่า เขาจะอยู่รอดไปจนออกดอกออกผลหรือเปล่าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามด้วยนะคะ กับการปลูกทุเรียนครั้งแรกของ เราสองคนนะคะ ใครมีข้อแนะนำติชมก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ บางท่านที่ติดตามช่องของเราอาจจะมีสวนทุเรียนอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับผม
สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเนาะต้นนี้ต้นแรกที่เราปลูกนะคะ
ต้นนี้ก็จะปลูกวันเดียวกันนะครับก็จะเป็นวันที่ 13 เดือน 2 นะครับ
13 เดือน 2
ใช่ครับ ปี 2566 นะครับ
เลิกงามยามดีนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองนะคะทั้งหมดเลยที่เอามาปลูกนะคะ
หมอนทองนะครับ ที่เราได้ค้ำไว้แบบนี้เพราะว่าตรงพื้นที่ที่นาเนี่ย อากาศมันลมมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับเราก็เลยต้องค้ำไว้ก่อนนะครับ
ลมแรงนะคะช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ
ใช่ครับ
บางวันก็ลมแรงแรงบางวันก็ร้อนจัดนะคะ ทุเรียนบางท่านก็จะบอกว่าปลูกง่ายมากสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ในการปลูกนะคะ
ใช่ครับ
บางท่านก็จะบอกว่าปลูกเป็นร้อยต้นก็ไม่เหลือสักต้นนะคะ เทคนิคของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันเนาะใครที่ปลูกรอด
ครับ
เราก็ไปชมไปดูวิธีการปลูกของเขาแล้วก็ลองมาทำดู อยู่ที่ฝีมือของเราแล้วแหละต่อไปว่า จะรอดหรือจะร่วงนะคะ เพราะว่า
ใช่ครับผม
โรคแมลงเอยอะไรต่างๆเอยค่อนข้างเยอะเลยเนาะทุเรียนนะคะ
ใช่ครับ
ต้อง
ต้องหมั่น
เอาใจใส่ดูแลเขาอย่างดีนะคะ
ดูแลด้วย
ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยออกดอกออกผลให้เราได้ ชื่นชมนะคะ รอ ชมรอติดตามกันต่อไป เดี๋ยวพาไปชมต้นอื่นค่ะ
ต้นนี้ปลูกหลัง2ต้นที่ผ่านมา1วันนะครับ ต้นนี้ปลูกวันที่ 14 เดือน 2 วันวาเลนไทน์นะครับ
วันวาเลนไทน์มาปลูกทุเรียนนะคะ ดอกกุหลาบก็ไม่ได้สักดอกนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม
ต้นนี้ก็ ถือว่าโอเคนะ ก็กำลังแตกยอดดีแล้วก็ ใบก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นแล้วก็ไม่ทิ้งใบนะครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะ
ยังครับ ก็ว่าจะปลูกสัก20วันค่อยจะให้นะครับ
เดี๋ยวพามาชมอีกหนึ่งต้น ต้นสุดท้าย แล้วก็จะมีต้นอีกต้นหนึ่งที่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ
ต้นนี้ก็จะเป็น ปลูกวันที่14เหมือนกันนะครับ
ต้นนี้
ใช่ครับ ยอดก็แทงดีนะครับ ยอดนำดีนะครับ ก้านก็โอเคนะครับ ใบก็ไม่ร่วงเลยนะครับ
รอดูต้องรอดูกันไปยาวๆนะคะ
ใช่ครับ ดูสักเดือน2เดือนถ้ารอดก็น่าจะรอดนะครับ
ทุเรียน เดือน2เดือน
ใช่ครับ
หรือว่าอาจจะปี2ปีอาจจะไปตายตอนนั้นก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่มีใครบอกได้ว่าปลูกแล้วจะไม่ตายเนาะ
ครับ
ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกกับเพื่อนนะคะ
ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกที่ไม่ไหม้แบบนี้
แต่ว่าไม่สวย
เป็นเพราะว่า โดนแดดนะครับตอนที่เอาออกมามันแดดมันค่อนข้างที่จะจัด ก็เลยตอนนั้นไม่ได้เอามาไว้แบบนี้เพราะว่า ปกติแดดช่วงบ่ายมันจะแรงแล้วมันโดนแดดช่วงบ่ายใบก็เลยไหม้นะครับ
แรงมากนะคะ
ผมก็เลยเอาเข้ามาไว้แบบตรงนี้ก่อนนะครับ
ต้นนี้เดี๋ยวรอดินก่อนนะคะอีก
ใช่ครับ
กำลังแบบ จะสั่งดินเข้ามาเพื่อทำโคกนะคะเพราะว่าช่วงนี้ที่ รถเข้าไปขุดดินก็จะเป็นดินทรายนะคะแต่เราไม่ได้ต้องการดินทรายเนาะ
ดินทรายก็เลยยังไม่ได้ ใช่ครับ
อยากได้เป็นแบบดินลูกรังผสม
ครับ
ก็จะเอามาปลูก ด้านหลังนะคะตรงด้านหน้านี่เลยนะคะ
ใช่ครับก็น่าจะบริเวณนี้ก็น่าจะได้อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้ผมว่าจะลงตรงนี้น่าจะได้อีกต้นหนึ่ง
บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมมาปลูกหน้าสวน เราอยากจะแบบว่า เอามาโชว์ความภูมิใจนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้ รถสัญจรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ใช่ เนี่ยนะคะพูดแล้วก็ผ่านเลยนะคะเนี่ย2คันนะคะ
เนี่ย ใช่ตรงนี้
รถก็คือจะวิ่งตลอดนะคะ
คือเป็นเส้นระหว่างหมู่บ้านไปหมู่บ้านเมื่อก่อนมันจะเป็นทุ่งนา คือไม่มีใครมาถมที่ตรงนี้เราก็ได้มาถมที่ตรงนี้ ตอนนี้ก็จะมีคนที่จะออกมา
วัยรุ่นสร้างตัวนะคะจาก แรกๆก็มาถมที่ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะทีแรกว่าจะมาทำเกษตร ตอนนั้นยังไม่ได้ลาออกจากงานก็ลาออกจากงานเมื่อปีพีทออกปี64 ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะเนทก็ออกปี65ช่วงเดือนมกรา
ใช่ครับ 65 มกรา
แล้วก็ไปซื้ออโกนิมามาเนาะถ้าคุณผู้ชมชมคลิปก็จะเคยเห็นว่าเราไปซื้ออโกนิมามาตอนนั้นซื้อลงทุนมาน่าจะ
ครับ
เกือบ 20,000 นะคะแล้วทีนี้มาทำจำนวน
ใช่ครับ
ตัดชำแล้ว รอบมันช้าเนาะ เราคิดว่าเราจะแบบ ทำตั้งแม่แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ค่อยเอามาขายนะคะแต่รู้สึกว่ารอบมันช้าไม่เหมือนบอนสี
ใช่ครับ
คือบอนสีหัวต้นหนึ่งผ่าหัวก็ได้ที30-40เนาะอย่างอกูนิมาตัด1ต้นก็ได้1ตออย่างนี้นะ
ครับ
แล้วทีนี้เอาไปปลูกก็มีเน่าเยอะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ คงไปไม่รอดแล้วแหละแต่เราไม่ได้ทิ้งนะคะอกูนิมาก็ยังมีนะคะยังเก็บไว้ต้นแม่พันธุ์นะคะก็เลย
ยังมีอยู่ครับ
มาทำเป็นบอนสีเนาะ
ใช่ครับ
บอนสีก็ มีลงขายให้คุณผู้ชมได้อุดหนุนกันมาเรื่อยๆนะคะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เปิดน้ำ ก็คือเราเปิด ทดลองเฉยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ปกติแล้วจะให้แค่ช่วงเช้านะคะช่วงนี้ให้กี่นาทีนะคะต่อวัน
ใช่ครับ 20-30 นาทีนะครับ ต่อวัน
ก็คือให้ทุกวันนะคะช่วงที่ปลูกใหม่
ให้ทุกวัน เป็นเวลา1 เดือนนะครับ
1 เดือนนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เราตอนที่เราถ่ายคลิปเราก็เปิดให้ชมกันนะครับว่า
เปิดให้ชมนะคะ
ทิศทางน้ำเรา เปิดแบบไหนอย่างเงี้ย
ทางเดียว
คือทางเดียวไม่ใช่แบบหมุน8ไม่ใช่หมุน360 องศานะครับ
ค่ะ
แต่ผมก็ เปิดวาล์วแค่ 50% นะครับ
แรงดันของน้ำสามารถปรับได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ปรับได้
ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ ปลูกเทื่อแรกสิรอดหรือตาย
ตรงที่เราปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือเราจะพยายามไม่ให้เป็นแอ่งนะครับ ถ้าเป็นแอ่งก็คือน้ำก็จะขัง ก็จะทำให้รากเน่านะครับ
ทุเรียนชอบน้ำ
ชอบน้ำ
แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ
ใช่ครับ
น้ำขังก็คือระบบรากจะมีปัญหา
ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องระวังไม่ให้น้ำขัง
ถ้าน้ำขังเนี่ยก็จะทำให้ รากเน่านะครับ ส่วนมากนะครับ ผมก็จะเปิด ตอนเช้านะครับ วันละ 20-30 นาทีเราก็ดูนะครับ ว่าต้นไหนมันสดชื่นไม่สดชื่นเราก็ดูนะครับ
ช่วงนี้ก็ให้แต่ช่วงเช้านะคะ
ใช่ครับ ให้แต่ช่วงเช้านะครับ
ต้นนี้ดูสวยกว่าเพื่อนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ต้องดูกันยาวๆนะคะตอนนี้อาจจะรอด ยาวๆไปอาจจะไม่รอดหรือยังไงก็ฝาก ติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกับการปลูกทุเรียนนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ก็4ต้นนะคะ
อันนี้เราใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ
น้ำบาดาล
ใช่ครับ
ถ้าจะดี พักน้ำก่อน
ครับผม
แล้วค่อยเอามาลด
ใช่ครับ
ถ้าพักได้ยิ่งดีนะคะ
ครับ แต่มันก็ต้องมีปั๊มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ค่อยดูดออกมาใช้
ใช่ เพราะว่า เรายังไม่มี แท้งน้ำนะคะก็เลย ลดแบบระบบตรงเลยนะคะ
ครับ
ดูดขึ้นแล้วก็
ลดเลย
ปล่อยเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะวัตถุดิบหลักในการ ปลูก บอนสีเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาเดินชม ถ้ารอดก็ภูมิใจมากๆนะคะกับการปลูกนะคะ บอนสีนะคะก็ จากที่ทีแรกก็มีแต่ด้านในเนาะ ก็ขยายออกมาด้านหน้านะคะ
ใช่ครับ
ที่หลังบ้านก็ยังมีนะคะหลังบ้านก็
มีครับ
เท่าไหร่ตู้นะ
หลังบ้านก็ 15 ตู้
15 ตู้อยู่นี่
น่าจะ 36 นี่น่าตอนนี้มี
ค่ะ
44
ประมาณนี้เนาะ
44 นะครับ หลังบ้าน 10 15 หรือ
ขยาย
16ก็ไม่แน่ใจนะ
คิดว่าน่าจะไม่ได้ขยายเพิ่มแล้วแหละน่าจะ ทำประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
ด้านนี้นะคะพีทก็ ว่าจะปลูกผักนะคะปลูกผักสวนครัวนะคะ
ปลูกผัก
แต่ว่าพีชยังทำแปลงไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันต้องหมักดินไว้ก่อนเดือนหนึ่งนะคะ คือสูตรของพีชเองนะคะ พีชไปหาสูตรนี้มานะคะ ก็จะใช้เป็นขี้วัวแบบเลี้ยงตามทุ่งนาธรรมชาตินะคะ ก็คือกินหญ้ากับฟางเนาะ ไม่มีแบบเลี้ยง
ใช่ครับ
พวก หัวอาหารนะคะ ดินก็ถ้าสภาพนี้น่าจะปลูกอะไรก็ไม่งามเนาะ เนี่ยนะคะ ก็ กำลังขุดได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับครึ่งหนึ่งแล้ว
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง คือด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะคะ บางวันต้องออกไปถ่ายคลิปต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางวันก็ขายบอนต้องแพ็คบอนส่งลูกค้า
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องหาเวลาช่วงกลางคืน หลังจาก6โมงถึงจะได้มา ขุดเตรียมแปลงนะคะ อาจจะ ใช้เวลาสักหน่อย แต่ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ขุดด้วยมือตัวเองนะคะ มือจนแบบ เนี่ยนะคะ สภาพมือแตกนะคะ ลักษณะดินก็จะแบบนี้เลย ดูแล้วน่าจะปลูกอะไรไม่งามเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะคะ ก็เลย พีชก็ อยู่ในกลุ่มปลูกผักกลุ่มหนึ่งนะคะ
ก็เลยต้องหมักดินก่อน
ใช่ แนวทางของกลุ่มก็คือหมักดินไว้1เดือน 1เดือนขึ้นไปนะคะ กับ ขี้วัว ขี้ควาย ขี้อะไรก็ได้นะคะ ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ พีชก็เลยว่าจะลองทำดู เพราะว่า เป้าหมายคือจะไม่ใช้เคมีนะคะ จะทำเป็นอินทรีย์นะคะ เผื่อปลูกแล้วมันเหลือกิน ใครผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้ เราอาจจะขึ้นป้ายนะว่า มีผัก อินทรีย์ขายนะอะไรอย่างนี้นะคะเผื่อเขาได้แวะมาซื้อมาชม
ครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาชมก็ได้เนาะ รั้วตอนนี้ก็คือ ล้อมหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้อากาศดีมากนะคะ ลมเย็นสบายมาก พื้นที่ตรงนี้ก็ถมไว้สำหรับ ว่าจะสร้างบ้านนะคะ
ใช่ครับ
รองบประมาณก่อน <laughs> ส่วนด้านนี้ก็ยัง ที่ยังไม่ได้ถมก็ไว้ทำนานะคะ
ไว้ทำนาอยู่นะครับ
แต่ในอนาคตถ้าเกิด มีอะไรกิจการรุ่งเรืองอย่างอื่นก็อาจจะต้องได้ถมเนาะ
ใช่ครับอาจจะต้องถม
ขอดูไปก่อนนะคะ ตอนนี้ยัง คงไว้ทำนาอยู่นะคะ
ครับ
ก็น่าจะเหลือประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ กับส่วนที่ถม
เรียกประมาณไร่หนึ่ง
กับยังไม่ถมก็น่าจะคนละครึ่งเลยเนาะ
ครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็น ฝรั่งนะครับอันนี้ก็เป็นต้นมหัศชื่อว่าต้นมหัศจรรย์นะครับ
มหัศจรรย์ยังไง
คือกินแล้วเวลาเรากินเข้าไป เรากินอะไรแบบเปรี้ยวๆมันก็จะเป็นรสหวานไปเลยนะ
กินเผ็ดก็หวานนะคะ
ใช่ครับ
คือ เราปลูกแล้วเราไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ
เริ่มออก ครับนี่ก็เริ่มออกดอกแล้วออก ผลแล้วนี่
เขาเคยติดผลเนาะ น้องเนมเคยได้มาเก็บกินอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ปลูกแล้วไม่ได้ดูแล
ตอนนี้
แล้วทีเนี้ย อย่างที่บอกเลยเราค่อนข้างแบบ มีเวลาไม่เยอะเนาะแต่ละวัน <laughs> มีอะไรให้ทำเยอะมากจริงๆนะคะ ที่แรกเขาไม่งามขนาดนี้นะคะคือปลูกแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขานะคะ
ใช่ครับ
เนทก็เลยมาทำการ
นี่ก็พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ
พรวนดิน แล้วเขาก็เริ่มแบบ
เริ่มออกแตกใบออกมาสวยนะครับก็ใส่ปุ๋ยคอกอันนี้เป็นปุ๋ยคอก
แตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ กำลังงามเลยนะคะ ต้นมหัศจรรย์ก็มี2ต้นเนาะ
ใช่ครับมหัศจรรย์แล้วก็ฝรั่ง
ต้นนี้กับต้นนั้นนะคะ ฝรั่งก็ ที่ได้มามีกิมจูกับไส้แดงหงเป่าสือนะคะ
ใช่ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าต้นไหนชื่ออะไรนะคะ
ต้องดูตอนโต
ไม่ได้ติดแท็กไว้นะคะ ตอนนี้ ที่แรกไม่งามเท่านี้นะคะ คุณผู้ชม
ครับ
เน็ตก็มาฟื้นฟูด้วยการพรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็เริ่มโตเริ่มสวย แล้วก็ด้านหลังนั้น ก็จะมีกิ่งพันธุ์ที่รอปลูกนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเบานะครับ
มะม่วงเบา
มะม่วงคือมะม่วงเบาทั้งหมดแล้วก็ฝรั่งก็จะเป็นฝรั่ง
ฝรั่งไส้แดง
หงเป่าสือนะครับ
ม
อันนี้ก็
ี พันหนึ่ง ไม่ใช่หงเป่าสือได้มาทั้งหมด6ต้นนะคะ พี่นัทมอบให้นะคะ มาปลูก
ใช่ครับ จากสวนพลอยสุวรรณพันไม้นะครับปราจีนบุรี
ใช่ค่ะ ก็ จะไปปลูกตรงแปลงที่เตรียมไว้เมื่อกี้ที่พาไปชม
ใช่ครับ
ตอนนี้พีชขุดหลุมแล้วก็หมักเสพวัชพืชกับ ปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยขี้ควายอยู่นะคะ แล้วเกินเดือนหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกนะคะ อันนี้ก็ฝรั่ง ปลูกไม่ยากเนาะแต่ก็ไม่งาม <laughs> พอไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ เนี่ยนะคะ เพี้ยเห็นได้ชัดเลย พอมาฟื้นฟูมาดูแลก็เริ่มงามขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
นี่เลยด้านนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ
ใช่ครับ
ที่แรก
ที่แรกสวยมากนะ
แตกใบแบบงามมากเลยเนาะ
โดนวัวเข้ามากิน
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ล้อมรั้ว
ตอนนั้นยังไม่ล้อมรั้ว
วัวเข้ามาแล้วก็มากัดกินใบนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบออกมาใหม่ ต้นนี้กำลังงามเลยแต่ก่อนงามกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ครับ อันนี้แก้วขมิ้นเนาะ
เนี่ยร่องรอยนะคะเนี่ย
เนี่ยกัดกิน วัวเข้ามา
ตอนนี้สบายใจแล้วค่ะ อยากปลูกอะไรก็ปลูกไปเลยค่ะ ล้อมรั้วขอบชิดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ แต่ถ้าคนก็กันไม่ได้หรอกเนาะ ถ้าคนจะเข้ามาก็เข้าได้เนาะ
ครับ
ก็วันนี้พามาชมมาอัปเดตต้นทุเรียนที่เราได้ทำการปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทองนะครับ
หมอนทองทั้งหมด4ต้นนะคะ ที่ปลูกไว้ในตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจในการปลูกทุเรียนให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแนะนำติชมเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
สำหรับท่านที่มีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนนะคะ ถ้ามองดูแล้ว เอ๊ะ มันไม่ใช่แบบนี้นะ ปลูกผิดหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะแนะนำเข้ามาได้
ครับ
เราจะได้นำไป
ปรับปรุงนะครับ
ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับ EP นี้ก็อัปเดตไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พาชมสวน พาอัปเดตสวน แล้วก็พาชมทุเรียนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปชมอะไร เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับ
ครับ
EP นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Ratwara Channel สวนสาธิดาการ์เด้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ